อ่าครับมาแล้ว ดึงแบบแห้งเลยครับเมื่อกี้นี่
ปลายาง
โอ้ปลายางคือกินแห้งครับ นะครับมาลุ้นกันว่าใส่สีงามอยู่ครับเบิ่งจาก จะเจอกันกินนี่ก็น่าสิใหญ่อยู่ครับหรือว่าหน้ามันเตือนบ่
พดนักครับพดนัก
โอ้ครับโอ้ มาแล้วครับเห็นโตแล้วครับ งามๆปลาย่างครับ โอ้ใส่สวยๆครับ ใส่บ่ธรรมดาครับใส่นี่ ไต่ต้นครับ ใส่ใหญ่ๆนะครับเบิ่งกับไม้พายครับ สุดยอดสุดยอดทรงเยี่ยมเนี่ย